ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง D D R I W สิบเอ็ด ที วี นะครับ แล้วก็เช่นเคยครับ คนที่เข้ามาดูคลิปผมเป็นคลิปแรกนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางช่องเราด้วยนะครับ โอเคครับ ไปรับชมความสนุกจากทางช่องเราได้เลยครับ
อ๋อ
แต่ไกลเยินบ่
<laughs> ไข่วิ่งไข่วิ่งฟันกลัว
หูเรื่อง
กลัวแล้วจ้า
หูเรื่องอยู่
กลัวแล้วจ้าไอ้ฆ่าตัวตายแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
แค่จะหลอกฟันแค่นี้เองทำไมต้องฆ่าตัวตายด้วย
อุ้ย นอนรอเลย
เดี๋ยวมึงจะเผยธาตุแท้ของมึงออกมา
อ่า
ขอร้อง
อ่า ถ้าบก เพื่อนนำเลยเพื่อน เราตามเราตาม
กลับอ๋อ
อะไรอะใคร mark เป็นรูปดาวไปอะ
เบอร์สามมาดิ
ผู้ใดมา
ใคร mark เป็นรูปดาวไปอะ
มันทำได้ด้วยเหรอไม่เคยทำ
น่าน่าจะเดินแบบนี้จริงๆดิเพื่อน
พอดีจบเกมพอดีแหละเธอเดินเธอไปครบเนี่ยเส้นเนี้ย
อืมดีไม่ดีตายก่อนอีก
Okay. Okay.
เฮ้ยบกข้างล่างตัวหนึ่งอ๋อไม่ใช่
มันบ่ตายดอกเพื่อนเอ้ยเออ
อยู่ตรง
เพื่อนเหรอรอนเพื่อนเหรอ
เออ นี่เนี่ย
Watch out!
มันลงมันลงแม่น้ำบกลงแม่น้ำกูจะตามไปฆ่ามัน
ฆ่ามัน
เออไปไปไปมึงไปมึงไปเลยเพื่อน
ลงน้ำ
เดี๋ยวตานี้กูจะให้มึงได้ เอ็ม วี พี เพื่อน
ลงน้ำใช่ไหม ลงน้ำใช่ไหม เมื่อเธอลงน้ำเราก็รอตรงนี้เลย ไหนวะ
มันลงไปหยังน้ำหั่นนะ
หิวน้ำบ่จ้า
ทรงนั่นล่ะครับ
บกไม่มีสโคปอะยิงไม่ได้อะบกแม่งไกล
เออมึงยิงแม่นไม่พอแค่นั้นแหละ เพื่อน ปลาปักกระเป้ามันให้เอาไว้เป่ายิงฉุบกันไหม
มึงไม่ได้มึงไม่เคยฟังเหรอ ตู้อะไรไม่ไหวน้ำมาไม่ใส่เสื้อผ้ามันปลาปลากระเป้า ทิ้งโยทิ้งโยทิ้งทิ้งโยทิ้งโยทิ้ง
เดียวมึงยี่มึงจะยี่สิบสามแล้วนะ
Okay.
จริงบ่
เฮ้ยเย็ด
ซื้อที่ไหนอ่ะ
Okay. Okay.
เบอร์เบอร์สามมันมาเอาไปแล้วบก
เออให้เขาเอาไปเถอะเขามีความ
ไม่ได้ละ เอ็มวีพี
Okay.
สามารถ
<laughs> กูไม่มีโขบ
I need a mag.
มึงแหน่เป็นไหม มึงก็แหน่ให้มันแม่นๆสิ
แน่แปลว่าอะไร
มันอยู่ไกลมันอยู่ไกล
แหน่ก็แปลว่าเล็งไง
เลงอ๋อบอก
มันอยู่ไกล
แน่
แหน่นั่นแหละ
มันมันอยู่ไกลกูเล็งไม่ได้เมื่อกี้เนี่ยกูพยายามสุดความสามารถแล้วบอกเมื่อกี้นะกูเล็งรู้จะเล็งไงแล้วกูแน่ซ้ายแน่ขวาแน่แน่แล้วเมื่อกี้นะอะไร เนี่ย
I got supplies.
แล้วไอ้กล่องนี่คืออะไรอ่ะไอ้ของ prop
นั่นน่ะสิเปิดสิเปิดได้ไหม
ไม่ได้ครับมันมันแค่เป็น prop เฉย
อ๋อดูของสไปเดอร์แมนไม่ใช่เหรอเขาบอกอ่ะ
อะไรคือพร็อพ
ๆใช่เหรอผมยิงแล้วมันไม่แตกนะ
ต้องยิงด้วยเหรอเขายังไม่ได้ดูเหมือนกัน
ใช่
แต่ได้ยินว่ามีกล่อง
ใช่ส่องส่องกระจกก็เห็นแล้วอ่ะ
ปกติดู OnlyFans
ไม่รู้จัก
ให้ตอก OnlyFans จริงเหรออืมใสๆอ่ะ
ไม่ ไม่จริง
ไม่จริง วี เค
ใช่ผมนี่แฟนพันธุ์แท้เลย
<laughs>
โอ้ ไอ้ดิว ในที่สุดมึงก็เผยธาตุแท้ของมึงออกมา
แต่ว่าสส่วนใหญ่ชอบชอบชอบแบบฟรีๆมากกว่าเสียตังค์ไม่ค่อยชอบไง
อ๋อ
สสายฟรีบก
โอ้ยแต่ฟรีก็ใครจะมาดูให้ดูฟรีๆล่ะ
บกมีมีสไนด์อะเอาป่ะ
Marked a location.
เนี่ยมันต่อยไม่ได้อ่ะ
Location.
ได้
สไนด์
ได้เอ็มยี่สิบสี่แล้ว
โอเคงั้นกูใช้เดี๋ยวเดี๋ยวกูใช้เองก็ได้โอเคมีได้โขบละ
ฮอตสปริงเหรอเพื่อนว่าไง
ฮะ
เสียงเนี่ยมันยิงกันนะที่ไหน
ไม่รู้ไม่ได้ยินผมอยู่ไกลบก
อะไรนะ
บกตานี้กูอยากได้ที่หนึ่งอ่ะบก
หืม
ตานี้ขอที่หนึ่งนะบก
ไปให้มันนอนกับบุ้งอะไร
ตอนนี้ตา
รู้แล้ว
สิได้บ่ล่ะ มันสิได้บ่ล่ะ
ก็เอาให้มันทุกวัน
รอบนี้กูขอได้ที่หนึ่งนะขอได้ที่หนึ่งลงช่องหน่อย
กินไก่ว่ะได้ได้โอเคเดี๋ยวจะเป็น เอฟ ซี เลยซับด้วยซับรายเดือน
ดีนะดีนะไม่เติม K เข้าไปอ่ะเป็น เค เอฟ ซี เลยเป็นไก่ย่างเลย
ทุย จักมุกอิหยัง กูอิ่มแล้ว กูบ่อิน
ปกติกินบ่อยใช่ไหมบกได้โขบยังกูมี
บ่ค่อยได้กินเลยช่วงนี้
เออได้สโคบยังมีมีมีคูณสี่สองอัน
ขอสักอันบ่
โอ้เบอร์ เบอร์หนึ่งคือจ๊าบแท้ มาผู้เดียว
<laughs> อย่าเรียกจามเรียกว่าวิ่งมั่วเรื่องวิ่งมั่วขอให้บอก
จ้าบไอ้เหี้ยโคตรเก่าเลย
ไปเข้าวงเถาะซั้นนะ
เชื่อจ้าบกูเพิ่งกูกูได้ยินมาสิบปีที่แล้วว่าบกจ้าบเนี่ยมันโคตรเก่าเลย
เออ ก็เก่าพอพอกับมึงนั่นล่ะ
Help!
ห่ามึง
มา
Help!
ตานี้แม่งโคตรโจ๊กเลยนะกูรู้ท่าทางแล้วเนี่ย
Help!
โห
อืม
ดีนะมันไม่ดี
มันอ๋อรู้แล้ว
โบกดิ
มันเปลี่ยน รูป กระสุนแดงๆนั่นด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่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 ดีนะมันไม่ยิงหัวมึงบกมึงอยู่ตรงตรงนี้เมื่อกี้เนี่ย
เพิ่งรู้นะเนี่ย
Enemy down. Watch out.
ผมเอาเฮ้ย
ว่าบุ้งมีคูณหกแล้วโอเค
โอเค ใครขับรถชน ไปเราไปเดินตามทางเพื่อนนี่กับบกเพื่อนมาร์กแล้วอะเราเราต้องเดินตาม
ว่าไป ว่าไปเรื่อย
ถึงแม้มันจะออกนอกวงก็เหอะ
ชื่อบุ้งเหรอ
ชื่อบุ้งค่ะ
ชื่อเฟซชื่อผักบุ้งไหม
ผักบุ้งทัชชา ใช่แล้ว มีเพื่อนเรียนในเฟซด้วยเหรอ
เอาหนีไปแล้วหนีไปแล้วรอด้วย
ตัง ก็แค่เดานั่นแหละ ว่าจะ
<laughs>
ว่าว่าว่าสิแอดไป
ผักบุ้ง แล้วก็วักแล้วก็ทัชชาทอทหารแม่อากาศชอช้างสองตัว
Get in the car.
เดี๋ยวนะ
Get in the
สระอา
เดี๋ยวนะอะ
car. Get in the car.
อะไรอะไรคือบีบแต่เรียกแล้วก็
Get in the car.
ขับรถหนีวะ
Get in the car. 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 Get in the car.
ได้ยินบอ get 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 in the car น่ะ
Get in the car. Get in the car. Get in the car.
กูก็ได้ยินแต่คือ
แต่ว่า ขึ้นขึ้นรถสิไอ
Get in the car.
เวน
Get in the car.
เขาว่า
Get in the car.
ไอเวน
อะอะไรคือ
Get in the car.
ก็เนี่ยจะขึ้นรถก็ดูดีนะขับรถหนีกูเนี่ย
Get in the car. Get in the car. Get in the car.
อืม ขับหนีก็ได้ เอา
Marked a location.
เอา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  อืม
เอาเอาอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
ว้าว สงสัยตานี้เราจะไม่มี damage ซะแล้วสิ
อืม
มีสิอีกตั้งสิบหกตัว
Marked a location.
ได้ที่หนึ่งแล้ว no นะ no damage โคตรเท่นะบอก
โอ้ยกูเคยแล้ว
เฮ้ยหลังหลังหลัง
อืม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 
โอเดอร์มี โอเดอร์
หงายท้องสิมึง
โอ้ยมี damage แล้วประมาณสิบ
แบ่งกัน
โอ้กระเป๋า
อย่างหน่อยก็ได้ก็มี damage นิดหน่อย
Get in the car.
เก็บอินอาคาร์
Get in the car.
เฮ้ยชนเพื่อนนะ
เออ
Get in the car.
ไปไงทีเนี้ย
Get in the car. Get in the car. Get in the car.
ชักกระตุกชักกระตุก
โอ้ยเขายิงหัวเอานะแม่เนาะ
โยกหัวไงโยกหัวโยกหัวหลบ
Watch out! Watch out!
ไม่เพื่อนรู้ได้ไงวะว่าว่า มันอยู่อยู่ตรงนี้วะ
Watch out!
airdrop มั้งเพื่อนมา airdrop เปล่า
ใช่เหรอ วิ่งไปแล้วหัวแตกเปล่า
No.
มันก็ต้องมีคนนะสิ airdrop
ใช่เหรอเอ้ยใช่เหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว มันจะต้องมีแน่ๆไปดูให้เห็นกับตา ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ป้าโท
โอ้บิดขนาดนั้น
รถอีหยังวะ
ถ้าจะบิดขนาดนั้น
ไปหาหมอดีกว่าถ้าจะบิดขนาดนั้นอ่ะปวดบิด มุกอะไรเนี่ย
อะไรวะโบก
มุกไม่หาพาเพื่อนเครียด
อะไรวะกูไม่เข้าใจเฮ้ยบก
ฮะ โอ้ยลืม
มีมีมีคน
ลืมขำ
มีมีคนเก็บ มีคนเก็บไอ้ดอกไปแล้ว
Okay.
นิสัย
มีมีตัวตรงนี้
Marked a location.
เต็งขออีกสักเต็งดิเต็งน็อกฆ่ามันเพื่อน โอ้มันหลบ
กูยัง
จะมีเพื่อนมาชุบมันไหม
ตรงนี้เหรอ
Watch out!
ใช่หินนั้นค่ะ
นั่นน่าจะมีนะเข้าเลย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 
มันน็อกอยู่
น่าจะมาโดดเดี่ยวเดียวดาย
อืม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 
นี่ไงเพื่อนมันแน่ๆเลย
ไหนวะ
มีรถค่ะมีรถเบอร์บิ๊กฟุตจอดอยู่
พอบอกเห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม อืม
Watch out!
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
เสียง เอ ดับเบิลยู หรือเปล่านั่น
ซุปหน่อย
Marked a location.
อืม
ซุปหน่อย
ซุป มามามาบุ้งซุปบุ้งซุปซุปบักมี่
เมื่อกี้โดนหัว
ซุปเอาไม้ก็ได้ โอเค thank you
เมื่อกี้แนโดนแนโดนหัวเลยหมวกแตก
หัวมันบอก
Okay.
หัวมันหรือหัวเรา
หัวมันหัวมันยนยนยตึกยตึกขวามือเอ้ยซ้ายมือ
โอเค
mark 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 mark
หัวแตกแล้วน็อกแล้ว
Watch out!
มึงมึงหรือมัน
มันก็น็อก
<laughs> แลกกันอ่ะ
ยังเป็นคาวบอยเหรอโดนปืนเหรอ
ยิง ยิงยิงซ้ายน็อกขวายิงยิงยิงมาผมเลยน็อก
อืม
โอ้จักจะอธิบายจังไหนเว้ย
เข้าใจตัวเสือกเหรอ
ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง
นี่ตรงตรงที่เพื่อนยิงตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตัวที่เขาน็อกอ่ะ ไรตาย
ขอขอเก็บขอเก็บของในอยซินายมีอะไรบ้าง โอเค
นั่นไม่ได้ไม่ได้
คือบ่ขึ้นคิวว่ะ
เอ ดับเบิลยู มาบนเขา คราวนี้
Marked a location.
สองตัวเลย
วิ่งมาทำไมเนี่ย โอ้โห แม่มึงหลังก็มี จุ๊
โอ้
ย
เพื่อนไม่ต้องซุปไม่ต้องซุป <laughs> ไม่ต้องห่วง
โอ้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 โยกโยกหลบโยกหลบโยกหลบ
เล่นเลย
เอาเอาสิแบกเฮ็ดหยังเอาเอาลงจั่งใดบัดนี้
งั้นงั้นกดกดอีกรอบมั้ง
Thank you so much.
กู
เราไม่มีสโคปเว้ย
เอาคูณหกอ่ะคูณหก
ไม่มีไม่มีแล้วทำไมไม่บอกกับเพื่อน
เอาไหม อือ
เอาเอาไปเอาไปคูณสี่ไป คูณสองไป
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอาคุณสีให้บุ้ง
อืมเอาไปหมดเลยเนี่ยอ่ะอืมนี่
เอ้ยบุ้งบักอะไรเนี่ย อ๋อเอ้า ทุกคน บุ้งบักแล้วนะบุ้งเดินไม่ได้
ฮะจริงเหรอ
ใช่
อ่ะระเบิดไหมเอาก็เดินก็เห็นเดินอยู่
เดินถอยหน้าถอยหลังมันกลับกันอะตอนเนี้ย
หรอ
อื้อทำไงดีอะ
นะ เพื่อนคงต้องดาวอีกรอบแล้วแหละเพื่อรีเพื่อรีกลับมา
เออพอดีไม่เป็นไรไปเลยวิ่งเลยวิ่งเลยไม่ต้องห่วงเราเดี๋ยวเราจะยังเข้าห้องก่อน
Pull over, block the bridge.
ไงเดี๋ยวบก
เดี๋ยววิ่งไปซุบเพื่อนได้ไหม
ไม่รับปากแต่จะพยายามนะ
Enemy down.
โอเคหายละ
Watch out. Marked a location.
พี่กำลังไป น้องทีม
ได้ได้ได้ตรงนี้มีตู้ชุบอยู่
ได้ได้
โอ้โห
เอ้า วีนี้ คือ ทำอะไรอ่ะ
กลับคืนมานะเพื่อน
ทำอะไรกับตู้นี้อ่ะ
I'm, recalling a teammate.
เรียกกลับ
นี่แม่งกดพร้อมกันด้วยนะ
Thanks.
กลับมากลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงเดี๋ยวผมลงไปเก็บของ เดี๋ยวผมลงไปเก็บของแป๊บนึง
ชุบได้
อะ
โอ้ยเชียนี่
มีบนเขาด้วย
number four
Watch out!
<laughs>
ตายแล้วมึงอะ
บนเขามีบนเขา
มันเขาตัวหนึ่งมัน sniper อยู่นะ ไปเลยเพื่อนไม่ต้องห่วงผม
ไปเลยเพื่อนไม่ต้องห่วงเรา
ไม่ได้ไม่ได้ห่วงแต่มันต้องมาตรงนี้
<laughs>
อ้าว
เอา ก็เดี๋ยวไปค้นหาเฟซก่อน
ได้ได้ ขอเรียกกลับ
Please recall me.
เอาไม่ใช่กดผิดขอโทษที
Watch out!
ในโกดัง
ไม่ตายได้ไงวะ มายืนโง่อยู่ไอ้ห่านี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ทำไมรู้สึกว่าอยู่บ้านแล้วไม่ปลอดภัยวะ
<laughs> บ้านนี้มันโล่ง เพื่อนชื่อดิวเหรอคะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ต้องเรียกดิวหรือต้องเรียกดริว
บวก อัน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 ที่สองครับ
แอนดริว
ใช่
แม็กเหรอแม็กดริวเหรอ
อ้าวแม่เชี่ยหายติดควางติด
แอดไป แล้วเด้อของบัดนี้เอา
<laughs> ชิบหายติด
เอาเผาเจ้าของบัดนี้
อ้าว
เอ้า
กดผิดกดผิดกดผิด
มึงเอาฮาบัดนี้มึงเอาฮาบัดนี้เพื่อน
กลัวเพื่อนเหงาเหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนายนาย ทำอะไรอยู่อยู่ตรงนั้น
เต็มที่แน่เลย
เดหัวออกไปมันแหน่มึงอยู่หั่นน่ะ
นี่
เดหัวออกไป
พี่ยิงฟรีเอาเลยเอาเลย
คุยแม่นจังวะ
อืม
มันดันมาแล้วมีเพื่อนดันมาแล้ว
อ้าวเหลือตัวเดียวหนึ่งปะทะสองครับ
ยูเอ็มพี นี่จะเอาคายิงมันเหรอ
เฮ้ยมันมันมีคนมีคนนี้ โอ้มีตัวหนึ่งมาโอ้โห
เรียบร้อย เรียบร้อย
<laughs> คนละตี้ที่สาม